สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะมาทำอะไร
นี่ก็จะมาปลูกต้นกระบองเพชร
หรอ
ใช่มันขยายพันธุ์มาดูนี้
อันนี้เหรอต้องระวังแค่นี้เหรอ
โอ้โหดูนี่ค่ะ
มันขยายพันธุ์ยังไงอ่ะ
ขยายพันธุ์เยอะๆขึ้นแล้วก็โต
อ๋อ มันแตกออกมาอยู่ข้างล่างใช่ไหม จากข้างบนเนี้ยมันหล่นลงมาใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะมาย้ายมันใช่ไหมมาใส่กระถางใหม่ โอเค เราเริ่มเลย อะไรอ่ะ ขี้ค้างคาวไม่รู้เราปลูกไม่เป็นนะ
ใส่เยอะๆ
เราจะลองดูแล้วกัน เทไปเลย แล้วก็เอาอันนี้ใส่ไปด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะมาตักไอ้ตะกระบองเพชรเนี่ย เดี๋ยวต้องหาอะไรมาคีบหน่อย เพราะว่ามันมีหนามนะ ตักมาแล้ว
นะ
วางไปเลยนะ ต้องระวังนะ มันมีหนามนะ
ครับ
มันมีหนามอ่ะ อันนี้มันมีรากแล้วอ่ะ อันเนี้ย
อะไร
เนี่ยมันมีรากแล้ว
อะไรอะ
แหม
คือทุกคนระวังระวังนะครับ
มันทำไมครับ
มันมีหนาม
อ๋อ ถ้าโดน
มันเม่นเลย
เอาถ้าโดนแล้วจะเป็นไง
นี่ก็ว่าควรเรียกว่าต้นต้นเม่นดีกว่า
เอาเหรอ